คุ้ยข่าววันนี้ หนุ่มกรรชัยเดือด โดนอัจฉริยะ ฟ้องเอาผิด ลั่น โกรธฟ้องคุณหมวยเพื่ออะไร งานเข้าชุดใหญ่ซะแล้ว เมื่อนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ต้องวิ่งโล่เตรียมขึ้นลงขึ้นศาล หลังถูกอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ลุกขึ้นเดินหน้าฟ้องร้องหลังเจ้าตัว เปิดโอกาสให้คู่กรณีของนายอัจฉริยะ โฟนอินเข้ามาในรายการเพื่อร้องทุกข์ เนื่องจากเป็นพิธีกรที่คอยรายงานข่าว หนุ่มกรรชัยจึงขอระบายผ่านโซเชียล พร้อมยืนยันความถูกต้องในหน้าที่ของตนเองว่า ในวันที่ผมเริ่มตัดสินใจมานั่งอ่านข่าว ผมถามตนเองเสมอว่าควรทำหรือเปล่า เพราะตัวเองไม่มีต้นทุนทางด้านสื่อสารมวลชนด้านข่าวเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นบรรทัดฐานของอาชีพนี้ นั่นคือความเป็นกลางและยุติธรรม ไม่เลือกข้างเลือกฝ่าย และสุดท้ายผมเลือกที่จะทำอาชีพนี้ ผมจึงต้องชัดเจนในการนำเสนอข้อมูลกับประชาชน แบบตรงไปตรงมา การนำเสนอข่าวของผม ผมต้องชัดเจน มันน่าขำตรงที่ คุณจะให้ผมมัดมือมัดเท้าคนอื่น แล้วให้คุณชกเขาฝ่ายเดียว พอผมไม่ยอมทำตาม โดยให้คู่กรณีคุณชี้แจงบ้าง เพื่อความเป็นธรรม คุณดันมาโกรธผมซะงั้น บอกเป็นพี่เป็นน้องกันเขาไม่ทำแบบนี้ เลยฟ้องผมแม่งซะเลย ฮ่าฮ่า น่าขำ ถ้าคุณเห็นผมเป็นพี่เป็นน้องจริง อย่างที่คุณพูด และคุณเป็นพี่ที่ดีจริงๆ คุณควรสนับสนุนผม ให้ผมได้ทำงาน ทำหน้าที่ของสื่ออย่างตรงไปตรงมาด้วยความภูมิใจ ไม่ใช่ให้ผมทำลายจรรยาบรรณของสื่อ ที่เขามีความเป็นกลาง มีความภาคภูมิใจในอาชีพนี้มาตั้งแต่สมัยโคตรเหง้าศักราช แต่ที่คุณให้ผมทรยศอาชีพตัวเอง ด้วยการให้ผมเลือกข้าง แบบนี้มันถูกแล้วหรือครับ สำหรับผมเป็นแค่สื่อที่นำเสนอสองมุมอย่างไม่บิดเบือน หรือถ้าการนำเสนอนั้นๆ มันกระทบคุณ คุณก็ต้องพิสูจน์ตัวของคุณเอง ว่ามันใช่อย่างที่มันเป็นหรือเปล่า การกระทำพิสูจน์คนครับ ปล.ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงตอนนี้คุณจะฟ้องผม ผมก็ยังจะเสนอเรื่องราวของคุณอย่างเป็นกลาง ทั้งคู่กรณีคุณ และตัวคุณ เพราะผมจะไม่ทรยศอาชีพตัวเองแน่นอนครับ ปล.ในปล.ฟ้องผมผมยังพอเข้าใจ แต่ไปฟ้องคุณหมวย เพื่อเขายังให้นมลูกอยู่เลย ทั้งนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสาม ที่หนุ่มกรรชัยและหมวยอริสรากำธรเจริญเป็นพิธีกรอยู่ ได้นำเสนอในกรณีที่ทนายตั้มหรือนายษิทรา เบี้ยบังเกิด กำลังดำเนินหลักฐานฟ้องนายอัจฉริยะกับ ในกรณีที่นายอัจฉริยะให้รองผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรบางปะอิน ค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของภรรยานายเศรษฐ์เพื่อนำไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียล จนได้รับความเสียหาย และสร้างพยานหลักฐานเท็จ และได้มีการโฟนอินนายอัจฉริยะเข้ามายังรายการ พร้อมกับโฟนอินทนายตั้มอีกด้วย เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ทำให้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งยังให้กำลังใจพิธีกรมากความสามารถคนนี้ด้วย โดยบางคอมเมนต์กล่าวว่า บอกเลยว่าผมติดตามงานของคุณหนุ่มในฐานะสื่อมวลชน ผมว่ามันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณหนุ่ม งานการแสดงเป็นเพียงงานที่ทำให้คนที่ดูละครดูหนัง รู้จักคุณหนุ่มกรรชัย แต่งานพิธีกรงานผู้ประกาศ คืองานที่ทำให้ประชาชนยอมรับว่าคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย คือสื่อมวลชนที่มีคุณภาพและเป็นกลาง ถ้ามีความคืบหน้าใดๆ ทางรายการคุ้ยข่าวนิวจะนำมาเสนอในลำดับต่อไปครับ